ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรในครั้งนี้ในนามของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตกิตติมศักดิ์และบัณฑิตผู้สำเร็จการศึกษาทุกท่านที่ได้เพียรพยายามมีความมานะอุตสาหะ สร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามทั้งทางด้านวิชาการวิชาชีพและมีความพร้อมที่จะมาช่วยกันพัฒนาประเทศชาติให้มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปซึ่งสิ่งหนึ่งที่สำคัญสำหรับบัณฑิตของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีก็คืออัตลักษณ์ของเราที่ผลิตบัณฑิต ที่คิดเป็นเป็นบัณฑิตที่ปฏิบัติได้จริงและสร้างสรรค์นวัตกรรมให้กับประเทศชาติ ซึ่งเกียรติภูมิแห่งปริญญาของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลนี้ ถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญและเป็นศักดิ์ศรีแก่คุณค่าของชีวิตและครอบครัวเป็นอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นครูขออวยพรให้บัณฑิตทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิตมีความเจริญก้าวหน้าและขอให้ระลึกเสมอว่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรียังเป็นมหาวิทยาลัยของท่านอย่างต่อเนื่องสืบไปที่เราจะช่วยกันสนับสนุนบัณฑิตของเราศิษย์เก่าของเราอย่างต่อเนื่องให้เขามีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานและชีวิตครอบครัวอย่างต่อเนื่องตลอดไปขอให้ความสำเร็จในครั้งนี้จงเป็นสิ่งที่มีอานุภาพและขออาราธนาอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย บารมีของพระพุทธพิริยมงคลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ทุกท่านเคารพนับถือช่วยดลบันดาลอำนวยพรให้บัณฑิตกิตติมศักดิ์และบัณฑิตของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีทุกท่านประสบความสำเร็จมีความเจริญก้าวหน้าสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามให้กับประเทศชาติอย่างต่อเนื่องสืบไป